สวัสดีค่ะ พี่น้องช่องนนท์ชานนท์ลำเพลิน Official ค่ะ บ่ายแล้วค่ะพี่น้อง ช่วงนี้เฮาก็กำลังสิเตรียมตัวเดินทางไปงาน มื้อนี้แสดงอยู่บ้านแก่ บ้านแก่ ตำบลบ้านใหม่ ชัยพจน์ จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็ยังอยู่หม่องเก่าบ้านพระเอกต้นวิมลชัยค่ะพี่น้องค่ะ บรรยากาศช่วงบ่ายๆ บ่แม่นสิบ่าย 3แล้วบ่พี่น้อง เตรียมตัวออกเดินทางค่ะพี่น้องค่ะ
กระเทียม อยู่หันไปแช่น้ำบักขาม
อ้าว แม่จินทำอะไร
สวัสดีค่ะ
เฮ็ดหยังค่ะนี่
แม่จินกำลังสิเฮ็ดน้ำจิ้มซีฟู้ด นี่
นี่ค่ะพี่น้อง
น้องเดียสวัสดีครับ
น้ำ
หลานชายพร้อมแล้วพี่น้อง พร้อมไปสิไปต่อ
<laughs> เฮากำลัง
เฮาสิเฮ็ดลวกจิ้มหอยแครงกับน้ำจิ้มซีฟู้ดไปให้น้องอุ๋งอิ๋งค่ะ
โอ้ วันนี้มีของฝากไปให้อีหลาด้วย
ใช
ให้อีหลาอุ๋งอิ๋งด้วยมื้อนี้
่
โอ้ คือสิถูกใจเพิ่นเนาะมื้อนี้เนาะ
มีหลายอย่าง
ของมักเพิ่นเลย
ของโปรด
แม่จินทำเองเลยนะคะ ต้มน้ำแล้วตินะ
จ้ะ อันนี้มันก็สิน็อก น้ำเย็น คือบ่เย็นวะ
สดแฮงเด้เนาะ เมื่อวานเนาะ กินเนาะ ปลาหมึกก็สดเนาะ
จ้ะ ปลาหมึกก็สด กุ้งก็สด หอยแครงก็สด แซ่บอยู่ถูกใจอยู่
แซ่บแซ่บ
บ่ผิดหวัง
หอยแครงหน่วย
ตลาดทะเลไทยสมุทรสาคร
หอยแครงก็หน่วยบักใหญ่พู้น
แม่นค่ะ
น้ำกำลังสิเดือดพี่น้อง อันนี้ โอ้ เตรียมไว้ท่านอก
คือบ่เย็นวะ
เตรียมพร้อมแล้วแม่นบ่นี่ เตรียมพร้อมเดินทางแล้วแม่นบ่
พร้อมแล้ว เฮาเฮ็ดร้อนๆ ใหม่ๆ ไป เฮาจับให้นั้นนำ เอาคือว่าลวก 10 วิวะ
เมื่อคืนนี่อยากไอ้ดิบจักหน่อยแม่นบ่ ก็เลยเป็น
สุก
สุกโพดบ่
คือมันสุกโพด
<laughs>
มันบ่แดง
ต้องให้แดงๆ จักหน่อยแม่นบ่ สิได้แกะง่ายๆ
แม่นจ้ะ มันจั่งแกะง่าย
เมื่อคืนนี่เป็นแกะยากๆ แต่ว่าสดแฮงเนาะ แซ่บคัก ลวกแล้วพี่น้อง
ไปเลยเด้อนี่
พอแล้วบ่
ไปแล้ว ว้าเหี่ยแล้ว
อุ๊ย <laughs>
ว้า
นอกน้ำเย็นเพื่อหยังนี่ฮะให้เป็นหยัง
ให้มันแข็งให้อันเนื้อมันแข็งไหมจ้ะ
อ๋อ โอ้เทคนิคแม่ค้าใหม่ตัวนี่
เนื้อข้างในไหม <laughs>
เพราะว่าปกติถ้าลวกบ่เคยนอกจักเทื่อ
จ้ะ
อ๋อ
ให้เนื้อมันอยู่มันบ่ว่าให้มันสุกไปอีกไหม
อ๋อ
กับให้ข้างในมันเป็นกรอบๆ เหี่ยหน่อยหนึ่งว่ะ
<laughs> ของมักเพิ่นบ่นี่ของมักอีหลาบ่นี่ของโปรดเลยแม่นบ่
ของโปรด
พอดีบ่โอ้
มันก็บ่แดงว่ะ
สุกโพดหรือเปล่า บ่แม่นสุกโพดบ่น้องจิน
มันขึ้นมันสุกกว่านี้
แม่นบ่
มันขึ้นแกะไปเลยดิ
น้ำจิ้มก็แซ่บแรงเด้ค่ะพี่น้องค่ะโอ้ยฝีมื
มันเป็นสีนี่ล่ะ
อคุณแม่จิน ได้อยู่ดอก
มันไม่แดงหรอกมันเป็นแบบนี้สงสัยว่าเป็นหอยแครงเลือดว่ะ เนาะมันบ่แดงไหม
มื้อคืนแดงบ่ แม่นบ่
ได้จำนี่พอดี โอ้ยน้ำลายแตก
<laughs>
มันคืนนี้มันสุกโพดมันสุกหรือมันแกะบ่ได้นี่แหล้ว
อันนี้แกะง่ายอยู่บ่
จ้ะ
ต้องแสดงว่าเอาลงแล้วก็เอาขึ้นเลยตัวนี้
แช่ไว้นี่ละ
บ่ต้องแช่ไว้เนาะ
ใช่ใช่ใช่
มันนี้ก็สิเฮ็ดน้ำจิ้มเนาะน้ำจิ้มสูตรเก่าแม่นบ่สูตรเมื่อคืนนี่บ่
จ้ะ
โอ้ยแซ่บแรงพี่น้อง
ได้หลายอย่างเด้ไปฝากทีมงานนำบักกอกกับบักนาว
อ๋อ
บักกอกบักนาว อีแม่นี่ว่าไม่เก็บบักยมให้อีกละติ มีหยังเราก็เก็บให้เอาตามมีตามเกิดล่ะค่ะพี่น้องอยู่สวนเจ้าของนี่ล่ะ แต่พ่อฝากเขาก็ฝาก แต่อันนี้คือพิเศษสุด น้องอุ๋งอิ๋งนะคะ
อันเฮาลำอยู่บ้านใดก็คือเว้าถูกบ่ผู้ว่าหั้น
บ้านแก
บ้านแก่
บ้านแก
<laughs> ไป บ้านแก่บ้าน
บ้านแก
อำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์บ่
นี่ค่ะ
จังหวัดบุรีรัมย์เนาะ
นี่บักกอก
ของฝากหลายเด้อมื้อนี้พี่น้อง
อีแม่บ้านเอาไปไว้คั่วให้เขาตำบักหุ่ง้
โอ ยบักกอกแซ่บ ใส่ตำบักหุ่งแซ่บคักพี่น้อง
บักยม
บักยมก็มี
บักยม
อ๋อ
คือสิแม่นเซ็ตบอดละขึ้น
<laughs> อยู่สวนบ่นี่
จ้ะนี่เด้ต้นมัน หน้าบ้าน
อ๋อ
น้องก๊อฟ
แม่เราเก็บ
กินข้าวไปลูก สวัสดีครับ
โอ้เก่งมากเลย
ให้รอเอาโทรศัพท์มาไว้ สวัสดีครับ
<laughs>
เป็นหวัดอีกแล้ว
อันนี้น้องอะไรนี่ นี่น้องอะไรนี่ น้องอะไรครับ
ชื่อน้องยัง
น้องอะไรครับ
นิโม่
<laughs> น้องลีโม่
ชื่อนิโม่เหรอ
น้องลีโม่อุ้ยคุณน่ะ ขี้มึนไหลาย
เหนื่อยบักนาวพี่น้อง
ตะสะออนเนาะ
เดี๋ยวไปเก็บอีกอยู่หลังบ้าน
บรรยากาศช่วงบ่ายๆก็ดี
เดี๋ยวที่ละถุง
เนาะน้องจิน แดดออกพี่น้อง หนาวอยู่เด้เมื่อเช้าเนาะเราหนาวอยู่เด้ พร้อมแล้วพี่น้องค่ะ พร้อมเดินทางแล้วค่ะ สวนน้อยๆอยู่ข้างบ้าน มีกล้วย มีบักยม มีของกินหลายอย่างพี่น้อง
บ่แม่นกาแฟติ อยู่ไสล่ะ เปิดเบิ่งแหม่
ขอสูตรน้ำจิ้มแหน่เด้อ <laughs>
สูตรทั่วไป แค่เปลี่ยนแค่อันเฮาเอาน้ำมะขามมาใส่ซื่อ
น้ำมะขามที่เฮ็ดแบบน้ำจิ้มไก่วิเชียรอิหยังอะเนาะ แต่ว่ามันเป็นรสชาติที่แบบ อุ้ยแซ่บพี่น้อง เราแต่เคยกินเด้สูตรนี้
สูตรนี้บ่ใส่บักนาวเด้
ส่วนมากสิเป็น ส่วนมากอันสิกินเป็นสูตรอันที่น้องจินเฮ็ดอันใส่อันอิหยังเกาะ
ใส่ถั่วตัดบ่
ถั่วตัดนั่นแหม ส่วนมากสิกินสูตรนั้น แต่ว่าหั้นเป็นซีฟูดก็บ่แม่นเนาะ
แช่บ่ได้แช่ไว้ ลืม
พี่บ่อยู่ในนี่บ่อาหารทะเล พี่น้องใส่กล่องมาแบบนี้เลย
แล้วแต่กุ้ง
กุ้ง
กับหมึกบ่ไหน
กุ้งปลาหมึก
ปลาหมึกก็สดอยู่เด้เนาะเขาย่างกิน
แม่นแซ่บสดซุอย่างอยู่เดะตลาดนี่ตลาดหยังเกาะหึ
ทะเลไทย
มหาชัย อ๋อทะเลไทยพี่น้อง ทะเลไทย
สมุทรสาคร
สมุทรสาคร พู้นน่ะป๊าดกุ้ง
เวลาเอานี่ไม่ใช่ซองฟรีซไว้ให้กิน
กุ้งตัวบักใหญ่พี่น้องค่ะ
ตู้ใหญ่เด้อ
ค่ะ พี่น้องคะ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะพี่น้อง ช่องนนท์ ชานนท์ ลำเพลิน Official ฝากอีกจักช่องหนึ่งแหน่เด้อค่ะพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ที่เข้ามารับชมเป็นกำลังแรงใจให้เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ